บทอาขยานบทหลัก ชั้นประถมศึกษาปีที่3เด็กน้อย เด็กเอ๋ยเด็กน้อย ความรู้เรายังด้อย เร่งศึกษา เมื่อเติบใหญ่เจ้าจะได้ มีวิชา เป็นเครื่องหาเลี้ยงชีพสำหรับตน ได้ประโยชน์หลายสถาน เพราะการเรียน จงภาคเพียรไปเถิด จะเกิดผล ถึงลำบากตรากตรำก็จำทน เกิดเป็นคนควรหมั่นขยันเอ่ย